เรื่องราวของหนังเรื่องนี้ก็สร้างมาจากเค้าโครงเรื่องจริงนะครับของคดีสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ที่อำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกโดยได้มีการพบศพหญิงสาวปริศนาที่ริมทางรถไฟและการตายของเธอก็คล้ายว่าจะเป็นอุบัติเหตุแต่เมื่อตำรวจได้สืบสาวเรื่องราวไปมากลับพบความจริงที่น่าหดหู่ใจและก็ยากที่จะยอมรับได้เมื่อหญิงสาวโดนรุมโทรมอย่างโหดร้ายจากผู้ชายเกือบทั้งตำบลและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงไปติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับกับภาพยนตร์เรื่องคืนบาปพรหมพิราม หนังได้เริ่มมาที่ผู้หมวดศักดิ์สิทธิ์นะครับนายตำรวจที่เพิ่งได้รับคำสั่งให้ย้ายมาประจำการที่สผอ.พรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกโดยหมวดศักดิ์สิทธิ์นั้นก็ได้เจอกับสารวัตรพิทักษ์ซึ่งก็เป็นสารวัตรดูแลที่สผอ.แห่งนี้หมวดศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็เพิ่งย้ายมาได้ไม่กี่วันนะครับแต่มันก็มีคดีใหญ่มาต้อนรับเขาซะแล้วโดยมีรายงานว่าพบศพหญิงสาวไม่ทราบชื่ออยู่ที่ริมทางรถไฟนะครับสารวัตรกับหมวดศักดิ์สิทธิ์ก็เลยออกไปดูที่เกิดเหตุและก็พบกับศพหญิงสาวปริศนาที่สภาพศพของเธอเนี่ยค่อนข้างบอบช้ำเหมือนกับว่าโดนทำร้ายมาและในขณะนั้นนายโทนสัปเหร่อประจำอำเภอเขานั้นก็ได้มาถึงสารวัตรใหญ่ก็เลยขอให้นายโทนเอาศพไปไว้ที่วัดก่อนแล้วในที่เกิดเหตุหมวดศักดิ์สิทธิ์ก็ได้พบกับถุงกระดาษซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นของผู้ตายนะครับก็เลยเก็บไปเป็นหลักฐานด้วยจากนั้นเนี่ยก็มีการเคลื่อนย้ายศพไปที่วัดสารวัตรเนี่ยก็เลยเรียกหมอเหลิมหมอประจำหมู่บ้านให้มาตรวจดูร่างกายของศพว่าเสียชีวิตเพราะอะไรนะครับหมอเหลิมนั้นก็ได้เข้ามาตรวจดูแล้วก็บอกสารวัตรนะครับว่าที่ศพเนี่ยมีรอยบวมที่หน้าและก็ปากรวมถึงคอนั้นก็มีรอยช้ำแถมขานั้นก็ยังมีรอยเลือดอีกด้วยหมอเหลิมนั้นก็เลยคิดนะครับว่านี่ก็อาจจะเป็นแค่อุบัติเหตุแต่สารวัตรเองเนี่ยก็กลับมองว่าน่าจะเป็นการโดนทำร้ายมากกว่าหมอเหลิมนั้นก็ยังยืนยันนะครับว่าไม่น่าจะใช่แล้วสัปเหร่อโทนก็เลยถามสารวัตรไปนะครับว่าจะให้ทำยังไงกับศพสารวัตรนั้นก็ยังไม่ปักใจเชื่อว่ามันจะเกิดจากอุบัติเหตุจริงๆก็เลยบอกให้สัปเหร่อเก็บศพเอาไว้ก่อนและก็สั่งให้หมวดศักดิ์สิทธิ์ไปติดต่อที่โรงพยาบาลประจำอำเภอเพื่อที่จะขอตรวจร่างกายของศพอีกครั้งจากนั้นแพทย์ของทางโรงพยาบาลเนี่ยก็ได้มาชันสูตรนะครับและก็ตรวจสอบศพอีกครั้งและก็พบว่าอาจจะต้องถูกฆาตกรรมอย่างแน่นอนเนื่องจากมีจุดเลือดที่ตาขาวซึ่งเกิดจากการขาดอากาศหายใจนะครับบวกกับรอยช้ำที่คอมันก็ยิ่งฟันธงได้ว่าถูกรัดคอจนตายอย่างแน่นอนแถมที่อวัยวะเพศก็พบว่ามีคราบอสุจิและก็รอยอักเสบภายในอีกด้วยแพทย์นั้นก็เลยฟันธงนะครับว่าเหยื่อสาวคนนี้จะต้องถูกข่มขืนแล้วก็กระทำชำเราและก็ถูกฆ่าตายอย่างแน่นอนและมันก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยเรื่องราวกลับกลายเป็นใหญ่โตเลยนะครับจนสารวัตรเนี่ยเริ่มเครียดเพราะว่าเขานั้นก็ต้องรีบตามหาตัวคนร้ายให้เจอแล้วจากนั้นเนี่ยสารวัตรก็เลยขอถุงผ้าที่หมวดศักดิ์สิทธิ์เก็บมาในที่เกิดเหตุเพื่อจะเอามาตรวจสอบนะครับแล้วเขาก็พบว่าเป็นถุงผ้าจากร้านเสื้อผ้าวังทองที่อยู่ในอำเภอวังทองนะครับสารวัตรกับหมวดศักดิ์สิทธิ์ก็เลยรีบไปตรวจสอบแล้วก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมมานะครับว่าผู้ตายก็คือลูกสะใภ้ของยายแฟงแล้วจากนั้นเนี่ยสารวัตรก็เลยไปตามตัวยายแฟงมาเพื่อตรวจสอบนะครับว่าใช่ศพลูกสะใภ้ของตัวเองจริงหรือเปล่า และเมื่อยายแฟงมาเห็นศพก็ตกใจแล้วก็ร้องออกมาว่าใช่ลูกสะใภ้ของตัวเองจริงๆหมวดศักดิ์สิทธิ์นั้นก็เลยสอบถามข้อมูลจากยายแฟงเพิ่มเติมนะครับยายแฟงนั้นก็เลยเล่านะครับว่าลูกสะใภ้ของตัวเองเนี่ยมีชื่อว่าสำเนียนโดยสำเนียนก็ได้รับจดหมายจากสุผู้เป็นสามีโดยสุเนี่ยก็หนีออกจากบ้านไปนานถึงสี่ปีแล้วนะครับแล้วก็เพิ่งจะส่งจดหมายมาบอกว่าตัวเองอยู่ที่อุตรดิตถ์สำเนียนก็เลยคิดจะไปที่อุตรดิตถ์เพื่อจะไปหาสามีนะครับแต่ด้วยความที่สำเนียนเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยสมประกอบและก็ไม่มีเงินติดตัวด้วยยายแฟงก็เลยฝากให้นายชัยคนขับรถส่งของพาสำเนียนติดรถไปด้วยซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยทางตำรวจก็ไปตามตัวนายชัยมาเพื่อสอบปากคำนะครับแล้วนายชัยก็ได้เล่านะครับว่ายายแฟงได้ฝากสำเนียนติดรถเขาจริงแต่พอนั่งรถไปได้สักพักสำเนียนก็กลับเปลี่ยนใจแล้วก็อยากจะกลับบ้านเขานั้นก็เลยหงุดหงิดที่สำเนียนเนี่ยเปลี่ยนใจไปมาก็เลยปล่อยสำเนียนลงกลางทางนะครับโดยนายชัยเนี่ยก็บอกว่าเขามีพยานก็คือพวกคนที่สถานีรถไฟจังหวัดพิษณุโลกสารวัตรเมื่อได้ฟังดังนั้นเนี่ยก็ไม่เข้าใจนะครับว่ามันเกี่ยวอะไรกันกับคนที่สถานีรถไฟพิษณุโลกนายชัยนั้นก็เลยเล่าต่อนะครับว่าแท้จริงแล้วเนี่ยยายแฟงไม่ชอบสำเนียนเท่าไหร่ก็เลยมาขอให้พาสำเนียนไปทิ้งไว้แต่ว่าเขานั้นก็เป็นเพื่อนกับสามีสำเนียนก็เลยไม่อยากจะทำแบบนั้นเขาก็เลยปล่อยสำเนียนทิ้งไว้ที่สถานีรถไฟแทนครับซึ่งสารวัตรได้ฟังดังนั้นเนี่ยก็ไม่เชื่อเท่าไหร่ครับก็เลยไปถามยายแฟงต่อยายแฟงนั้นเข้ามาก็โมโหแล้วก็ทุบตีนายชัยใหญ่เลยนะครับเพราะเธอคิดว่านายชัยเนี่ยสร้างเรื่องขึ้นมาโกหกตำรวจนั้นก็เลยต้องเข้าไปแยกยายแฟงออกมาก่อนแล้วต่อมาสารวัตรก็เลยบอกให้นายชัยเนี่ยยอมรับสารภาพนะครับนายชัยก็เลยพูดเพิ่มเติมนะครับว่าเขานั้นมีอะไรกับสำเนียนจริงๆแต่ว่าทำไปเพราะว่ายายแฟงบอกให้มีอะไรกับสำเนียนได้เพื่อเป็นค่ารถแต่ว่าเขานั้นก็ไม่ได้ฆ่าสำเนียนโดยสารวัตรเองนั้นก็ยังหาหลักฐานเพิ่มไม่ได้นะครับก็เลยต้องปล่อยตัวนายชัยไปก่อนจากนั้นสารวัตรพิทักษ์ก็ถูกเรียกตัวไปนะครับเพื่อไปพบกับสารวัตรประจำกองกำกับการใหญ่ของจังหวัดพิษณุโลกเพื่อจะสอบถามเกี่ยวกับความคืบหน้าของคดีเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยก็ยังจับคนร้ายไม่ได้และก็ไม่อยากจะให้เรื่องนี้เนี่ยมันบานปลายไปมากกว่านี้ด้วยแต่ว่าสารวัตรพิทักษ์ก็บอกไปนะครับว่าเขากำลังพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจะจับคนร้ายให้ได้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยสารวัตรกับหมวดก็ได้ไปสอบถามกับนายสถานีรถไฟที่พรหมพิรามนะครับซึ่งนายสถานีก็บอกว่าจำสำเนียนได้เพราะว่าที่จริงแล้วสำเนียนก็ได้ขึ้นรถไฟมาโดยที่ไม่มีเงินจ่ายค่าตั๋วนายตรวจตั๋วก็เลยต้องจับเธอลงมาที่สถานีพรหมพิรามและเมื่อนายสถานีที่พรหมพิรามเห็นเขานั้นก็สงสารนะครับเขาก็เลยบอกให้อาโกร้านกาแฟเอาโอเลี้ยงไปให้สำเนียนกินตำรวจเนี่ยก็เลยไปหาอาโกต่อเพื่อจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับแล้วอาโกเนี่ยก็บอกว่าเขาได้เจอกับสำเนียนที่สถานีรถไฟก็เลยชวนให้สำเนียนเนี่ยไปนั่งรอที่ร้านและเมื่ออาโกบอกมาแบบนี้เนี่ยสารวัตรก็เลยสั่งให้หมวดศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จ่าอีกคนนึงไปเฝ้าดูที่ร้านของอาโกนะครับว่ามีใครแวะมาหรือว่ามีพิรุธอะไรหรือเปล่าซึ่งหมวดศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เดินสำรวจดูรอบร้านแล้วก็ได้เจอกับกลุ่มชายวัยรุ่นสองคนนะครับและเมื่อพวกเขาเห็นหมวดชายคนนึงนั้นก็เดินออกไปแล้วจากนั้นชายอีกคนนึงที่ชื่อว่าหมุดเขานั้นก็เดินไปทักทายผู้หมวดนะครับผู้หมวดเนี่ยก็ถามนะครับว่าเพื่อนของเขาอีกคนคือใครหมุดนั้นก็บอกนะครับว่าเพื่อนของเขาชื่อผลเป็นลูกผู้ใหญ่บ้านที่ชื่อผันแล้วจากนั้นเนี่ยผู้หมวดก็ได้ขอตรวจค้นตัวเขาแต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติก็เลยต้องปล่อยตัวเขาไป จากนั้นเช้าวันต่อมาผู้หมวดก็ได้รายงานสารวัตรนะครับว่าไม่มีสิ่งผิดปกติ และอาโกเนี่ยก็ปิดร้านไปตั้งแต่หัวค่ำแต่ว่าจ่าคนนึงก็ได้บอกนะครับว่ามีชายคนนึงที่ชื่อว่าตาแหยมได้มาพูดคุยกับอาโกด้วยสารวัตรนั้นก็เลยสั่งให้ไปตามหาตัวตาแหยมและเมื่อไปถึงบ้านตาแหยมตาแหยมก็กำลังเตรียมกัญชาอย่างเพลิดเพลินเลยนะครับแต่พอรู้ว่าตำรวจมาเนี่ยตาแหยมก็รีบเผ่นเพราะว่ากลัวจะโดนจับเรื่องกัญชา ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยตาแหยมก็ไม่รอดนะครับโดนตำรวจเนี่ยจับเอาไว้ได้ และก็นำตาแหยมมาสอบปากคำตาแหยมนั้นก็เล่านะครับว่าเขานั้นเคยเห็นสำเนียน ซึ่งได้ไปเจอสำเนียนที่ร้านของอาโก และด้วยความที่สำเนียนเนี่ยเป็นสาวหน้าตาดีตาแหยมนั้นก็เลยชวนสำเนียนไปที่บ้านเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยรถที่จะไปอุตรดิตถ์มันหมดรอบไปแล้วโดยตาแหยมนั้นก็พาสำเนียนไปที่คลองนะครับและก็ให้สำเนียนตักน้ำไปเติมที่โอ่งของเขาซึ่งเท่าที่ฟังเนี่ยก็ไม่พบว่าตาแหยมมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของสำเนียนสารวัตรนั้นก็เลยไม่จับตาแหยมในข้อหานี้แต่ว่าตาแหยมเนี่ยก็โดนจับในข้อหามีกัญชาในครอบครองแทนนะครับและก็ได้ส่งตัวเขาไปที่จังหวัดจากนั้นกำนันผินก็เลยเข้ามาพบสารวัตรนะครับและก็ได้กล่าวขอบคุณสารวัตรที่ได้จับตัวตาแหยมไปแต่ว่าสารวัตรก็บอกนะครับว่าเขาไม่ได้จับตัวตาแหยมในเรื่องคดีของสำเนียนซึ่งกำนันเองก็บอกนะครับว่าเขานั้นมั่นใจว่าตาแหยมนี่แหละเป็นคนทำอย่างแน่นอนเพราะว่าตาแหยมนั้นเคยมีประวัติในเรื่องแบบนี้มาก่อนแต่ว่าสารวัตรเองก็บอกนะครับว่าเขายังไม่มีหลักฐานที่จะไปจับตัวตาแหยมได้กำนันนั้นก็เลยหงุดหงิดและก็เดินออกจากสถานีตำรวจไปซึ่งที่สารวัตรเนี่ยไม่จับตัวตาแหยมเอาไว้ก็เพราะว่าในคืนสอบปากคำตาแหยมนั้นก็ยืนยันตัวเองนะครับว่าเขาไม่ได้ทำอะไรและเขาก็ได้ถอดกางเกงให้กับสารวัตรดูพร้อมกับบอกด้วยนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเคยฝังมุกแต่ว่ามันเน่าและอวัยวะเพศของเขาก็ใช้การไม่ได้และเขาจะไปข่มขืนสำเนียนได้ยังไงสารวัตรนั้นก็เลยปล่อยตัวตาแหยมไปนะครับแต่ว่าเมื่อสารวัตรส่งตัวตาแหยมไปที่ตัวเมืองพิษณุโลกตาแหยมเนี่ยกลับโดนนายตำรวจที่สถานีนั้นจับตัวเอาไว้นะครับในข้อหาเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้และเมื่อสารวัตรทราบเรื่องก็เลยรีบไปที่สถานีตำรวจพิษณุโลกเพื่อจะนำตัวตาแหยมออกมานะครับแล้วเมื่อพาตาแหยมออกมาได้ตาแหยมเนี่ยกลับบอกนะครับว่าขอนอนโรงพักได้ไหมเพราะว่าเขานั้นกลัวกำนันกับผู้ใหญ่จะมาเอาเรื่องเขาโดยตาแหยมนั้นก็บอกว่าคืนก่อนที่เกิดเหตุกำนันกับผู้ใหญ่ได้มาหาเขาที่บ้านและสารวัตรกับหมวดก็เลยคิดว่ากำนันกับผู้ใหญ่จะต้องเคยพบกับสำเนียนอย่างแน่นอนเพราะว่าสำเนียนเนี่ยก็ไปอาศัยอยู่บ้านของตาแหยมแล้วในคืนนั้นกำนันกับผู้ใหญ่บ้านก็มาที่สถานีตำรวจนะครับเพราะว่าเมื่อตอนเช้าหมวดศักดิ์สิทธิ์และตำรวจเขานั้นก็ได้ไปตามหาตัวหมุดชายที่เขาเจอเมื่อวันก่อนและก็ผลลูกชายของผู้ใหญ่ผันเพราะหวังจะสอบปากคำนะครับว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้หรือเปล่าซึ่งผู้ใหญ่กับกำนันเนี่ยก็เลยอยากจะถามว่าทำไมต้องมาตามหาตัวลูกชายของเขาด้วยแล้วสารวัตรเนี่ยก็เรียกทั้งสองคนเข้าไปสอบปากคำนะครับแล้วในที่สุดกำนันผันก็ยอมรับว่าตัวเองได้ไปที่บ้านของนายแหยมจริงๆโดยเขานั้นก็ไปเพื่อจะให้ตาแหยมไปช่วยงานศพของเพื่อนเขาอีกอำเภอหนึ่งนะครับและเขานั้นก็เห็นว่าสำเนียนอยู่ที่บ้านของตาแหยมจริงๆแต่ว่าเขานั้นก็ไม่ได้พูดคุยหรือว่าทำอะไรกับสำเนียนเลยแม้แต่น้อยซึ่งมันก็ต่างกับกำนันนะครับที่ยอมรับสารภาพว่าไม่ได้ไปที่บ้านของตาแหยมจนสุดท้ายแล้วเนี่ยสารวัตรก็เลยต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมด้วยการบอกว่ากำนันจะไม่สารภาพก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านได้สารภาพมาหมดแล้วแล้วในคืนนี้ก็เลยต้องฝากขังผู้ใหญ่บ้านกับกำนันเอาไว้ก่อนนะครับในฐานะผู้ต้องสงสัย กำนันเมื่อได้รู้แบบนั้นเนี่ยก็โมโหผู้ใหญ่บ้านอย่างมากก็เลยหลุดปากบอกไปนะครับว่าหมอเหลิมก็มีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องนี้ด้วยและในระหว่างนั้นเนี่ยอยู่ๆนายผลลูกชายของผู้ใหญ่ผันก็มาที่สถานตำรวจและก็ยอมรับสารภาพนะครับว่าเขาเป็นคนทำเองไม่ใช่พ่อของเขาโดยนายผลก็สารภาพนะครับว่าตัวเขานั้นไปที่บ้านของตาแหยมเพื่อจะขอแบ่งกัญชาแต่ว่าในวันนั้นเนี่ยตาแหยมก็ได้ไปงานศพตามที่ผู้ใหญ่ผันบอกแล้วมันก็เลยเหลือแค่สำเนียนอยู่ที่บ้านซึ่งนายผลนั้นก็สูบกัญชาแล้วก็ได้เห็นรูปร่างของสำเนียนก็เลยอดใจไม่ไหวเขาก็เลยลงมือข่มขืนสำเนียนที่บ้านของตาแหยมและเมื่อเขาลงมือเสร็จเขาก็กำลังจะไปงานเลี้ยงในหมู่บ้านแต่ว่าเขานั้นก็ดันเดินสวนกับพ่อของเขาครับและเมื่อนายผลไปที่งานเลี้ยงเขานั้นก็เล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟังนะครับแล้วเพื่อนเนี่ยก็ได้รู้ว่าเขาไปข่มขืนสำเนียนมาแล้วหลังจากนั้นเขาก็เลยพาพรรคพวกอีกหลายคนมาเพื่อรุมข่มขืนสำเนียนด้วยกันต่อโดยผู้ใหญ่ผันนั้นก็เห็นท่าทีของลูกชายที่เดินสวนไปนะครับเขาก็เลยรู้สึกว่าต้องมีอะไรแปลกๆเขาก็เลยพากำนันไปตรวจดูที่บ้านของตาแหยมแต่ก็ไม่พบอะไรผิดปกติเขานั้นก็เลยไปดูที่ป่ารอบๆครับแล้วก็เจอกับสำเนียนที่นอนสลบอยู่ผู้ใหญ่กับกำนันเมื่อเห็นอย่างนั้นก็ตกใจมากและก็คิดว่าสำเนียนเนี่ยตายไปแล้วกำนันก็เลยรีบไปเรียกหมอเหลิมและก็ทิ้งให้ผู้ใหญ่ผันอยู่ตามลำพังนะครับและเมื่อผู้ใหญ่ผันเข้าไปดูใกล้ๆก็เห็นว่าสำเนียนเนี่ยยังไม่ตายและเมื่อเขาเห็นรูปร่างของสำเนียนเนี่ยก็เกิดอารมณ์ขึ้นก็เลยจัดการข่มขืนสำเนียนต่อแต่ว่าผู้ใหญ่ก็สารภาพนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยข่มขืนจริงแต่ว่าเขาไม่ได้ฆ่าสำเนียนและหลังจากที่เขาข่มขืนสำเนียนเสร็จกำนันกับหมอเหลิมก็มาถึงโดยหมอเหลิมก็ได้พูดกับกำนันนะครับว่าให้เขาเนี่ยข่มขืนสำเนียนเหมือนกันแต่ว่าหมอเหลิมเนี่ยก็ให้กำนันจัดการก่อนและพอตำรวจไปสอบปากคำหมอเหลิมหมอเหลิมเนี่ยก็ปฏิเสธนะครับว่าเขาเนี่ยไม่ได้ทำอย่างที่กำนันพูดเพราะว่าเขานั้นแค่พูดเล่นเท่านั้นแต่ก็ไม่คิดว่ากำนันเนี่ยจะทำจริงซึ่งสารวัตรเมื่อได้ฟังเนี่ยก็ยอมปล่อยหมอเหลิมไปก่อนนะครับแต่ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยก็เป็นแผนของสารวัตรโดยสารวัตรนั้นก็บอกกำนันนะครับว่าหมอเหลิมได้รับสารภาพหมดแล้วเพื่อให้กำนันเนี่ยยอมเปิดปากพูดแล้วสุดท้ายเนี่ยก็สืบเรื่องไปจนถึงสัปเหร่อโทนนะครับแล้วเรื่องราวเนี่ยก็เกิดขึ้นหลังจากที่กำนันกับหมอเหลิมมาเจอกับสำเนียนหมอเหลิมนั้นก็ได้ไปตามสัปเหร่อโทนให้มาช่วยจัดการอำพรางร่างของสำเนียนนะครับหลังจากที่พวกเขาข่มขืนกันเสร็จแล้วโดยการสั่งให้สัปเหร่อโทนเนี่ยเผาสำเนียนซะเพื่อจะได้ไม่เหลือหลักฐานและเมื่อกำนันกับหมอเหลิมจัดการข่มขืนสำเนียนเสร็จแล้วเขานั้นก็ทิ้งเธอนอนสลบไว้กลางป่านะครับและสัปเหร่อโทนเนี่ยก็มาอุ้มตัวเธอไปกลับมาที่พักของเขาและสัปเหร่อโทนก็จัดการข่มขืนสำเนียนต่อด้วยอีกคนนึงนะครับแต่ว่าในระหว่างนั้นก็มีชายขี้เมาที่รู้จักกับสัปเหร่อโทนมาพอดีนะครับสัปเหร่อโทนก็เลยให้ชายคนนั้นข่มขืนสำเนียนด้วยแต่ว่าสำเนียนก็ดันฟื้นขึ้นมาซะก่อนแล้วก็หนีออกมาได้และในตอนนี้เนี่ยรายชื่อคนมีส่วนเกี่ยวข้องกับการข่มขืนสำเนียนมันก็ออกมาจากปากของคนที่ถูกจับมาก่อนหน้านี้ครบหมดแล้วนะครับและสารวัตรก็เลยสั่งให้หมวดศักดิ์สิทธิ์ออกไปตามจับพวกเขามาทั้งหมดโดยที่คนโดนจับมาเนี่ยก็มีทั้งเด็กวัยรุ่นและก็วัยกลางคนรวมไปถึงคนแก่ซึ่งนับรวมแล้วเนี่ยก็กว่า ยี่สิบ ชีวิตแล้วหลังจากที่ทุกคนโดนจับแล้วสสท้องถิ่นเนี่ยก็มาโวยวายกับสารวัตรนะครับว่าให้ปล่อยตัวกำนันแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านด้วยเพราะว่าทั้งสองคนนั้นเป็นหัวคะแนนของเขาแต่ว่าสารวัตรพิทักษ์เนี่ยก็เป็นตำรวจที่มีคุณธรรมมากๆครับก็เลยไม่ยอมปล่อยตัวคนร้ายออกมาเด็ดขาดสสก็เลยขู่สารวัตรว่าเขาจะสั่งย้ายสารวัตรเองซึ่งสารวัตรเองเนี่ยก็ไม่ได้สนใจนะครับแล้วก็ได้ปฏิบัติหน้าที่ต่อไป โดยหลังจากนั้นเนี่ยสารวัตรก็ได้เรียกตัวนายดอกหนึ่งในผู้ต้องหาไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับแล้วนายดอกเนี่ยก็ได้เล่านะครับว่าหลังจากที่สำเนียนหนีออกมาจากสัปเหร่อโทนได้เธอก็ได้กลับมายังบ้านของตาแหยมซึ่งนายหมุดที่ได้รู้เรื่องนี้ก็พาพรรคพวกมาที่บ้านของตาแหยมนะครับแล้วก็จัดการข่มขืนสำเนียนรวมไปถึงการลงแขกอย่างโหดร้ายแม้ว่าสำเนียนจะหนีออกไปกลางป่าแล้วพวกเขาก็ยังตามไปข่มขืนต่อและสุดท้ายนายดอกก็ได้บอกมานะครับว่าคนที่ฆ่าสำเนียนก็คือนายหมุดนั่นเองซึ่งในระหว่างการสอบสวนมันก็ได้มีคำสั่งย้ายสารวัตรพิทักษ์ออกจากกองตำรวจกลางนะครับซึ่งนี่เองก็เป็นฝีมือของสสมันก็เลยทำให้เวลาในการทำคดีนี้ของสารวัตรเหลือเพียงแค่อีกวันเดียวเท่านั้นสารวัตรก็เลยรีบออกตามจับนายหมุดให้ได้และสารวัตรเนี่ยก็สั่งหมวดศักดิ์สิทธิ์ให้ไปที่กรุงเทพนะครับเพื่อจะตามหานายหมุดตามที่ได้รับเบาะแสมาและสุดท้ายเนี่ยหมวดศักดิ์สิทธิ์ก็ตามจับนายหมุดจนได้และนายหมุดก็ได้สารภาพนะครับว่าเขาได้ใช้เชือกรัดคอสำเนียนเพื่อให้ตายจริงๆและก็ได้อุ้มร่างของเธอไปพาดที่รางรถไฟเพื่อหวังจะให้รถไฟเหยียบและก็จะได้เป็นการทำลายหลักฐานซึ่งเมื่อนายหมุดยอมรับสารภาพทั้งหมดแล้วนะครับจิ๊กซอว์ของคดีนี้ก็เลยถูกปฏิปต่อจนเสร็จสมบูรณ์และก็สามารถจับคนร้ายได้ครบทั้งหมดซึ่งก็ถือว่าเป็นคดีที่น่าสลดใจอย่างมากครับเพราะว่าผู้ร้ายเนี่ยมีหลายคนแล้วก็หลายวัยรวมกันด้วยแล้วคดีนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องฝังใจของชาวบ้านมาจนถึงทุกวันนี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้เรื่องราวอันโหดร้ายแล้วก็หดหู่ความรุนแรงหรือว่าการกระทำเช่นนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับถ้าหากว่าคนเราเนี่ยรู้จักสำนึกผิดชอบชั่วดีเพราะว่าสำนึกก็คือสิ่งที่ทำให้มนุษย์เป็นมนุษย์ต่างจากสัตว์ที่ทำตามสัญชาตญาณเท่านั้นมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกดติดตามกดแชร์และขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ